เอาสวัสดียามเช้าๆครับผมพี่น้อง สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศคือเก่าล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนทั่วโลกที่มาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า มาเดินทางเข้าป่านำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเปลี่ยนหมายจากเมื่อวานเด้อพี่น้อง ไปหาเลาะตามพะลานตามหาเห็ดระโงกเหลือง มาลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานบ่ เมื่อวานก็หมานไปหลายเติบอยู่ เดินทางเปลี่ยนหมายมื้อนี้สิหมานบ่หมานกะรอลุ้นนำกันล่ะพี่น้อง เดินทางกันจนฮอดท้ายคลิปพุ่นล่ะพี่น้องสิฮู้ว่าใดว่าหมานส่ำใด อ่ะลุ้นนำกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเดินทางเข้าป่าอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันเสาร์วันที่สิบหกพี่น้องสิบหกมิถุนาปีหกห้าหลังจากเมื่อวานหมานพี่น้องหมานเฮ็ดละโงกไป เทิงบานเทิงตูมเป็นตาน้อยยายเกต
แมน
อ่ะพอกับยายเกตคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนหมายจากเมื่อวานเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยายเกตยืนเฝ้าอยู่นั่นพอแล้วเด้อนั่น
ปอดท้องไข่แล้ว
เอาสองดอกแรกแหงหมานพี่น้องเป็นละโงกเหลือง
โอ้ยบ่แม่นสิหมานอยู่บ่หึหมานใกล้อยู่เนาะ
อืมรุ่นน้ำกัน
ขึ้นใหม่เด้นี่
ขึ้นไม่เรื่อย
เออ
แต่หมูบ่ใหญ่เนาะ
แมนแมน
ฮะรุ่นน้ำกันพี่น้องมานี่สิหมานคือเมื่อวานบ่บายบายนี่ก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องโชคดีโชคหมานเด้อพี่น้อง รุ่นน้ำกันกับยายเกต สิหมานซ้ำใดพี่น้องมานี่อีกดอกหนึงบ่
ดอกหนึง
<laughs> ย่างพอที่ละดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดอกงามแม่งนั่น
สีแหม่ เออ สีเหลืองงามขนาดพี่น้อง
อาจสิเป็นหมูเต็มอยู่แน่นอน
ไอ้มันสิพ่ออยู่ดอก
เอาสองบาน บานก็เอาเด้อพี่น้องช่วงนี้
เอาเบิด
มาปอย่ำบานอีกแล้ว
โอ้ยก็ไปหลายหม่องเนาะบานมันงามอยู่เด้อพี่น้อง
มาคนละไม้กับหมูว่านเด้อพี่น้องนี่ มาไม้นี่ก็มาบานอีกแล้ว
<laughs> คันมาเมื่อวานพอดีเด้นี่
อืม
ถ้าสิไปทางใดแต่ละมือเนาะ
อืม
ย่างอยู่ใครอยู่ย่างจูมอยู่
เอาส่วนจุ่มหนึ่งเนาะ
แม่น
เอานี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
จูมันนะมาเหลือหน่อยเด้บานจะมาได้หลายเด้
เอาบานอีกแล้ว
สองมือละเด้อ
อ่ะผลดอกหนึ่งพี่น้อง เอาบานก็เอา เอา เฮ็ดดอกพี่น้อง
เฮ็ด เอ็ดนาหวานเนาะ
เฮ็ดหน้าหวาน
เออ
เอาเก็บถูกเฮ็ดเด้อพี่น้องบานนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหน้าขาว
เฮ็ดนาขาว
เอาเฮ็ดหน้าขาวก็เก็บพี่น้องบานนี้
ผุนดอกหนึ่ง
เอาผลดอกหนึง มันเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายพี่น้องเฮ็ดละโงกเมื่อวานก็พอหลายอยู่พ่อมื้อนี้ก็ บ่มี ก็มาคนละไม้นำล่ะพี่น้องถ้าไม้เดิมไปซ้ำไม้เดิมก็คือสิบ่มีเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินเริ่มแตกแสดงว่าไก่อยู่ได้นี่
อ่า ใกล้ใกล้
อืม เฮ็ดขาวดินเนาะ
อืมจูมันตัวละพี่น้องออกไหมได้นี่
อืม
โอ้ตัวนี้บ่ได้นิ่ม
ขาวดอกนึง
โอ้ยเล่มคักเล่มแน่เด้อพี่น้องบ่คือหมู่บ้านเลย
อ๋อยามใดเนาะพี่น้องเอ้ยสิบูมเฮ็ด เมื่อวานได้เก็บแหน่อยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่คือเมื่อวานปานใด หน้าขาวขาวดิน
เล่มเป็นเล่มเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาถูกเฮ็ดเด้อพี่น้องบ้านนี้เกดก็ยายเกดท้อมื้อนี้ <laughs> รอรุ่นพี่น้องบ่โดนดอกมันสิเกิดใหม่ขาลายดอกนึง
โอ้ยงามตัวละ
อืมดอกยางงามเลย
อืม
เฮ็ดขาวดิน
เบิดทุกเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บถูกเฮ็ดเลยมื้อนี้ตัวนี้เพิ่งพี่เหม็นพี่น้อง
นะ
เอาถูกเฮ็ดพอได้แกงพี่น้องมื้อนี้ดอกนึง
โอ้ยมันถือแดดเนาะ
อืม เฮ็ดลังเขียวพี่น้อง
โอ้ยเนาะ <laughs> งามหมดตัวละ
อืม โดนแดดมันแห้ง
เออ
ดอกนึง เอาเอาพอได้แกงเด้อพี่น้องมื้อนี้
งาม
บ่เน้นความอลังการ ได้แกงก็ถือว่าดีแล้ว เอาเพิ่งเขาค่ำเนาะ
อืม
เพิ่งเขาค่ำหรือบางคนเอิ้นเพิ่งตองพี่น้อง เฮ็ดหนาขาวเฮ็ดขาวดินพี่น้อง เก็บถูกเฮ็ดมื้อนี้เพิ่งขาวดอกนึง
มาไม้เดิมเหรอเด้อพี่น้องไม้หมู่บ้าน
ดอกนึงพี่น้องเพิ่งขาว
บัด บัดสิออก
เกิดทั้งจอมโพนเลย
<laughs>
เอาแดงน้ำมาก็เอาพี่น้องมานี่
มันอึดเหรอเด้อ
บัดอึดก็อึดผดเนาะ
บัดบ่บัดมีคือยังสิบ่เบิดจักเทือน
อืมบัดหลายจนได้เหลือกเก็บอะไรดอกนึงพี่น้อง อึดคักเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
อึดคักอึดแน่
อึดคักอีหลีเลยมื้อนี้เฮ็ดดอกบ่ เฮ็ดแดงเนาะ
แดงมา
เอาเฮ็ดแดงดอกนึงพี่น้อง
แม้กระทั่งเฮ็ดแดง <laughs> หายาก
มันเริ่มว่ายถูกเฮ็ดเด้มันสิเกิดใหม่เฮ็ดแดงอีกดอกนึง คนละเรื่องกันเลยกับเมื่อวานพี่น้องเมื่อวานเก็บเห็ดละโงกอย่างสวย เอาเบิ่งขาไล่
เบิ่งบ่ดีบ่เห็น
อืมดอกหน่อยแห้งเอาหลุนเอาพ่อแกงเด้อพี่น้องมานี่
เออ อีกบ่
มองแน่พี่น้องเฮ็ดบดพี่น้องเฮ็ดบด
โอ้
เฮ็ดพวกนี้บ่สิขึ้นยาเกต
ย เออจะตัวกันขึ้นตัวขึ้นผู้หมู่บ้านกูก่อน
มันขึ้นเทิงเขาเมื่อนั้นมันมันเริ่มเฒ่า
น้อ
มันสิขึ้นใหม่บ่จังวะ
จัก
เอ้าเก็บ
อืม
เป็นเฮ็ดพ่อแกงเลยพี่น้อง
งามอีหลีนี่
เฮ็ดดอกพ่อดีแกง
เออ โอ
อืม้ปากปิง
ย พอจักสองขอนได้เนาะ
อืม
เอา
เอาประมาณเฮ็ดดอกก็มาเจอเอาเฮ็ดขอนพี่น้องบัด เฮ็ดบดเฮ็ดลม
น้ำเฮ็ดหนึ่งพอเฮ็ดหนึ่งบ่
สภาพอากาศมันต่างอีหลีพี่น้องปีนี้
แม่น เมื่อวานก็ว่าสิเฮ็ดละโงกสิออกต่อบ่แม่นเนาะ
อืมละโงกเมื่อวานก็พอเป็นตาออกต่ออยู่ มาเจอเฮ็ดบดเสยบาน
แล้วเนาะ มองเก็บก็อยู่ไกลพะโลเด้อ
อืมถ้าได้รุ่นนี้ของแกงแซ่บเนาะ
แม่น
เอารุ่นต่อไปพี่น้อง
นะเบิ่งตาเนี่ย
นั่นได้เฮ็ดบดงามขึ้นมาแน่บาดนี้ <laughs> เอาการหาอยู่หากินกับจังสีละพี่น้อง จักสิได้สิมานหยังกะรุ่นไปเรื่อยๆอีกดอกนึง แล้วงอกบาดนี้
กำลังจมว่าบ่พอเพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นจ่อยพี่น้องเลย
งอกขาวพี่น้องสองจูม อืมเกิดบ่หลายกันได้เก็บเรื่อยดีก็ไข่อยู่
แม่น
ที่ละดอกสองดอกแต่ได้เก็บเรื่อยๆยางบ่พอที่มันถ่อพี่น้อง <laughs> อีกจุ่มนึงพี่น้อง
โอ้ยเนาะพอเหลือสิก็สิไข่อยู่เนาะ
ละโงก อืม
เมืองข้างหลังเริ่มมีเฮ็ดเผิงยัง
เครื่องยังเครื่องขมิ้น
เพิ่งเขามีนะ
เอาเล่มไปเล่มมากับสิมานอยู่เด้อพี่น้องนะเครื่องตายายเกตละ
เผิงตาแล้วล่ะ มาได้เฮ็ดปดเด้
อืม เอารุ่นพี่น้องรุ่น เครื่องขาลายจุ่มหนึ่ง
กันว่าบ่ก็ยังจูมหน่อยอยู่เนาะ
อืม หน้าหวานดอกหนึ่ง แต่ที่ต้นน้อยยายเกต
โอ้ยยางจนเมื่อย
เอาสองดอกพี่น้องละโงก
ยางจะใส่หอดใส่จักโลนี่ปอสองดอก
ละโงกกำผา มันล่อฝนบ่
จาก
มันตก
ทุกคนสิตกนี่
มันก็ตกทุกเมื่ออยู่พี่น้องฝนแต่มันตกบ่หนัก หาโคงไปรถเนาะ
อืม
ฝ่าห้องเบิ่มๆมาแล้วพุ่น <coughs> ถ้าฝนมาหนักๆมันสิเกิดมาจากเหตุเนาะ
สิตกมันแห้งเลย
อืมต้องเป็นฝนหนัก
ไม่ได้ถึงก็กำลัง
เดายากสภาพอากาศปีนี้พี่น้องได้บ่เถายัง
ยัง
นังต่ำบ่
เออล้างซะ
เอาแดงหน่อหมากพี่น้อง ดอกงามอยู่แดงหน่อหมากอีกดอกนึง เก็บถูกเฮ็ดเนาะยายเกดมัน
โอ้เก็บตัวเก็บจังบ่เต็มตา
<laughs> เก็บถูกเฮ็ดยังบ่เต็มตาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอมมา
เอา บ่มานกะเฮ็ดคลิปพ่อได้พ่อพี่พ่อน้องละพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันผุนละช่วงเฮ็ดบูมบูมพุ่น คาดว่าอาจสิบ่โดนดอก อีกดอกหนึงหลังต่ำอย่างงาม เพิ่งขาไล่ดอกหนึง
แต่ไม่ตะกี้เป็นเงาหกเจ็ดดอกเนาะ
อืม เนาะพักกันลงน้ำล้างหน้าล้างตาพักผ่อนเตรียมเดินทางกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้ ยอดเฮ็ดที่ใดที่มัน ก็บ่อลังการปานใดดอกพี่น้อง มันเป็นเฮ็ดเริ่มไหวเริ่มยุบ มันก็เกิดซ้ำสภาพอากาศฝนฟ้าล่ะพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่าเป็นฝนบ่หนักฝนบ่แห้ง ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ก็ได้แกงอยู่ แต่ว่าบ่หมานซ้ำเมื่อวาน อ่ะหลังจากนี้ก็คือสิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องบ้านนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้องเหมือใหม่ รอลุ้นช่วงเฮ็ดบุมบูมผุนละพี่น้องคอยสิ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ช่วงนี้เฮ็ดไหวเฮ็ดบ่หลายกะเก็บตามสภาพเฮ็ดล่ะพี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
อ่ะคอยรอลุ้นใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกห้าก็คือสิแม่นลาพี่ลาน้องก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่มือใหม่ สวัสดีครับ